ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกุมภ์ในเดือนธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นจังหวะที่ดวงชะตาของท่านนะฮะได้รับแรงเหวี่ยงของดาวพระอาทิตย์นะครับกับดาวพระพฤหัสบดีที่โคจรเล็งกันอยู่นะครับการเล็งกันตรงนี้นะครับให้คุณนะครับให้โชคเกิดขึ้นในดวงชะตาเนื่องจากดาวพระอาทิตย์นะครับกับดาวพฤหัสบดีนั้นเป็นคู่มิตรกันอยู่เล็งไปจนถึง วันที่สิบหก นะครับธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับดาวพฤหัสเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะและดาวเจ้าเรือนการเงินนะครับก็ต้องอาจจะต้องมีโชคเรื่องเงินอาจจะมีความมั่งคั่งทางการเงินที่สูงขึ้นอาจจะได้เงินก้อนหรือบางคนจะถูกหวยบางคนได้เงินจากการลงทุนได้เงินจากหุ้นส่วนได้เงินก้อนมาจากกิจกรรมบางสิ่งหรือว่ามีการค้าขายขายดิบขายดีเงินพุ่งเงินเข้า ต้องบอกอีกอย่างหนึ่งว่าดาวเจ้าเรือนลาภะก็ยังเล็งกับดาวพระอาทิตย์นะครับมันแปลว่าได้ connection ได้การสมาคมได้พันธมิตรนะครับได้เครือข่ายที่ดีเข้ามาบางท่านได้หุ้นส่วนได้คู่ค้าคู่ขายคู่ธุรกิจบางท่านจะมีโชคจากต่างเพศได้งานได้เงินได้ผลประโยชน์ได้การช่วยเหลือจากต่างเพศในช่วงต้นเดือนเนี่ยนะครับดาวอาทิตย์ยังโคจรในเรือนการงาน การงานทำอะไรยังมีเครดิตมีความน่าเชื่อถือที่เป็นไปมีการเดินทางไกลด้วยในเดือนธันวาคม บางท่านจะได้ทำงานเป็นทีมเป็นหมู่คณะหรือมีกิจกรรมร่วมตั้งแต่สองคนขึ้นไปมีการแบ่งงานจัดสรรแบ่งงานปันส่วนทางการงานแบ่ง เวลาในการทำงานได้ดีนะครับต้องบอกอย่างหนึ่งว่าอาจจะมีเพศตรงข้ามมาช่วยเหลือเรื่องงานหรืออาจจะได้หุ้นส่วนมาช่วยเหลือเรื่องงานหรือว่าอาจจะมีโอกาสมีเพศตรงข้ามเข้ามาชอบคุณโดยเข้ามาทางงานหรือมีเพศตรงข้ามที่ถูกใจเข้ามาทางการงานหรือคุณจะได้การช่วยเหลือทางการงานหรือได้คำปรึกษาทางการงานจากต่างเพศหรือจากคนรัก จากคู่ครองก็เป็นไปได้หรือจากคู่ค้าก็ได้ นะครับแต่ดาวการงานของท่านยังสถิตอยู่ภพอริโคจรเดินเป็นนิจมันแปลว่าอึดอัดมีเรื่องอึดอัดคับใจเรื่องงานเกิดขึ้นได้บ้างมีคนเอางาน มาให้คุณช่วยเป็นงานที่คุณไม่ค่อยอยากทำ หรือมันแปลว่าจะเกิดศัตรูในวงการในวงงานมีการทะเลาะกับใครเพราะเรื่องของงานดาวเจ้าเรือน ตรงนี้ยังอยู่ตรงนี้เนี่ยมันยังแปลอย่างหนึ่งว่ามีกิจกรรมบางอย่างที่คุณไม่อยากทำในชีวิตประจำวันแล้วคุณจะต้องไปทำมัน มันมีอีกอย่างหนึ่งมันแปลว่าดาวเจ้าเรือนสาชาติยังเดินเป็นนิจนะครับจะทะเลาะกับเพื่อนฝูงมิตรสหายเพื่อนร่วมงานมีคนมาขัดคอขัดใจขัดผลประโยชน์กับคุณเกิดขึ้นได้ด้วย มันจะแปลอย่างหนึ่งว่า คุณจะได้บุกเบิกงานใหม่ๆหรือคุณจะมีแผนการใหม่ๆนะครับที่จะต้องทำในปีหน้าที่ได้รับผิดชอบเข้ามาแต่เป็นแผนการที่คุณไม่อยากจะทำมากนักนะครับหรือว่าคุณจะมีแผนการใหม่ๆที่มันยังทำตอนนี้ไม่ได้ นะครับแต่มันต้องใช้เวลาหน่อยนะครับเพื่อทำให้สำเร็จก็เกิดขึ้นได้ ดาวพระอาทิตย์เนี่ยจะย้ายในวันที่สิบหก ดาวอาทิตย์เนี่ยย้ายในวันที่สิบหกเข้าสู่ราศีธนู ดาวอาทิตย์เนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิ ไปอยู่ในจุดลาภะ ไปจนถึงประมาณกลางเดือนมกราคม เป็นรอยต่อนะครับของปีนะครับบางคนได้ลาภจากต่างเพศบางคนมีตัวเลือกบางคนได้งานได้เงินเพราะต่างเพศได้ผลประโยชน์เพราะต่างเพศได้การช่วยเหลือเพราะต่างเพศต่างเพศตรงนี้เนี่ยเป็นแฟนเป็นใครก็ได้นะ ขอให้เป็นต่างเพศเป็นคนรักก็ได้ เป็นต่างเพศกับคุณก็ได้เช่นได้ของขวัญของฝากจากต่างเพศนะครับได้เงินนะฮะได้ผลประโยชน์ได้ของมีค่าของมีราคาเพราะต่างเพศ บางคนได้มือถือใหม่ได้เครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์ใหม่บางคนได้ทองคำนะในเดือนนี้รอยต่อเข้ากลางเดือนมกราเนี่ยได้ทองคำได้ของมีค่านะครับได้ของหรูหรานะครับเข้ามา ดาวพระศุกร์เนี่ยยังเดินอยู่ในจุดลาภตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่ห้าเขาเรียกว่าพันธุลาภะ บางคนเนี่ยจะมีความโชคดีในการจัดการเกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับรถเกี่ยวกับยวดยานพาหนะเกี่ยวกับหลักทรัพย์อสังหาริมทรัพย์หรือมีโชคดีจากญาติพี่น้องได้เจอเจอญาติพี่น้องได้ห้อมล้อมจากญาติพี่น้องได้ลาภจากผู้ใหญ่ผู้หญิงนะครับแต่ดาวเจ้าเรือนสหัชชะยังจะโคจรเป็นจุดวินาศตั้งแต่วันที่ห้าจนถึงวันที่ยี่สิบเก้านะครับวันที่ห้าถึงวันที่ยี่สิบเก้าเนี่ยบางคนจะซ่อมบ้านซ่อมรถปรับปรุงที่อยู่อาศัยหรือมีปัญหาเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์เกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับรถเกี่ยวกับยวดยานพาหนะหรือมามีการซ่อมบ้านเช็ครถนะครับต่างๆเกิดขึ้นได้ด้วยหรือมีข่าวการเจ็บป่วยของญาติพี่น้องมีญาติพี่น้องบางคนนำความอึดอัดคับใจมาให้หรือมันแปลว่าได้การหนุนหลังในการทำอะไรบางอย่างจากคนในครอบครัวหรือญาติพี่น้อง ได้การ support อะไรบางอย่างอยู่เบื้องหลังจากคนในครอบครัวหรือญาติพี่น้อง มันแปลว่ามีญาติบางคนมีความลับกับคุณก็ได้นะเกิดขึ้นแบบนี้ก็ได้รายจ่ายคุณอาจจะมากหน่อยเนื่องจากดาวศุกร์เนี่ยเดินเป็นจุดวินาศนะครับแต่ในเรื่องของ income เนี่ยยังมีเข้ามาแต่ต้องตั้งแต่วันที่ ห้าถึงวันที่สามสิบเนี่ยก็ต้องระวังรายจ่ายให้มากแล้ววันที่สามสิบเนี่ยดาวศุกร์ไปทับดวงการเงินคุณจะดีขึ้นดาวศุกร์ทับดวงในวันที่สามสิบเป็นต้นไปเนี่ยนะครับไปจนถึงเดือนมกราเลยเนี่ยดาวศุกร์เนี่ยโคจรเป็นอุจจาวิราชทับดวงแสดงว่าเงินสภาพคล่องยังมีเข้ามานะครับแล้วคุณอาจจะได้ของที่มีราคาของหรูหราของแพงเสื้อผ้าแบรนด์เนมหรือของที่เป็นครีมเครื่องสำอางได้แต่งหน้าแต่งตัวที่ดีนานๆทีได้แต่งหรือรวมไปถึงว่า คุณจะมีการจัดการเกี่ยวกับหลักทรัพย์อสังหาริมทรัพย์ยวดยานพาหนะมีการห้อมล้อมจากคนในครอบครัวหรือญาติพี่น้องแต่ดาวศุกร์ร่วมกับพระเสาร์จะมีเรื่องอึดอัดคับใจเกี่ยวกับเรื่องการเงินหรือความรักนะครับเกิดขึ้นได้บ้างไม่ได้เกี่ยวกับมีรักหรือไม่มีรักจะมีเรื่องผะอืดผะอมขมขื่นเกี่ยวข้องกับเงินหรือรัก นะครับเช่นแต่จะต้องทะเลาะกับแฟนบ้างหรือมีเหตุการณ์ให้ต้องใช้จ่ายเงินเยอะนะครับอะไรประมาณนั้น ในดวงชะตาเนี่ยดาวพฤหัสบดีเนี่ยกำลังเคลื่อนถอยหลังพักองศาเป็นดาวการเงินกับดาวเจ้าเรือนลาภะเหมาะทบทวนมิตรภาพ มิตรภาพกับใครบางคนที่ไม่มีประโยชน์ก็ลดลงไป เหมาะทบทวนมิตรภาพเนี่ยพักองศาไปจนถึงประมาณสิบสี่กุมภาพันธ์ คือตอนนี้ไปถึงสิบสี่กุมภาพันธ์เนี่ยมิตรภาพดีๆหมายถึงว่าเพื่อนกัลยาณมิตรนะที่ไม่ดีก็โละออกนะครับใช้ชีวิตปีหน้าใครที่ไม่มีประโยชน์หมายถึงว่าไม่ได้ว่าไปเห็นให้เห็นแก่ตัวแต่ว่าหมายถึงใครที่มันดึงชีวิตเราต่ำลงเนี่ยก็ค่อยๆถอยห่าง นานๆทีคุยไม่ต้องไปใส่ใจความสัมพันธ์มากเพราะว่าดาวมิตรภาพเนี่ยคือดาวพฤหัสเนี่ย โคจรอยู่ตรงนี้เนี่ย จะเดินหน้าในวันที่สิบสี่ กุมภาพันธ์ไปจนถึงสิบสามพฤษภาคม มิตรภาพจะให้ลาภมิตรภาพจะให้โชคในช่วงนั้นแล้วคุณมีโอกาสได้หลักทรัพย์ได้อสังหาริมทรัพย์ได้ยวดยานพาหนะหรือได้ของชิ้นใหญ่ ก่อนสิบสามพฤษภาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับแล้วก็เหมาะทบทวนในเรื่องของการเงินเนื่องจากดาวการเงินคุณเนี่ยถอยหลังพักองศาอยู่ทบทวนวิธีการหาเงินทบทวนในการใช้เงินทบทวนรายรับรายจ่ายทบทวนโอกาสในการสร้างเงินต่างๆทบทวนสิ่งเดิมๆที่เกี่ยวกับเงินทุกประเภทจะเกิดปัญญาพิจารณาความเป็นไปมองหาให้เห็นเงินให้โฟกัสมันให้มากคำว่าโฟกัสที่คิดถึงวางแผนเรียนรู้ใส่ใจนะครับแล้วจะเกิดสิ่งที่ดีทางการเงินโดยเฉพาะสิบสี่กุมภาพันธ์ไปจนถึงสิบสามพฤษภาคมในช่วงดาวการเงินและดาวเจ้าเรือนลาภะเดินหน้าให้คุณเดินเสิร์ชมีกำลัง ให้เกิดเงินเกิดทองกับดวงชะตาของท่านนะครับอย่าลืมนี่เป็นแผนที่ดาวแบบรวมๆให้กับท่าน ใครที่รอโอกาสดีๆทางการเงินนะสิบสี่กุมภาพันธ์ไปจนถึงสิบสามพฤษภาคมรวมๆนะทางช่อง TikTok Facebook YouTube เนี่ยเป็นการทายเฉพาะดาวจรไม่ได้ดูดาวในพื้นดวงเดิม ก็คือไม่ได้ดูวันเดือนเกิดปีเกิดพศเกิดและเวลาเกิดและสถานที่เกิดเพราะแต่ละคนมันแตกต่างนะครับวิถีชีวิตมันเลยแตกต่างเนี่ยอันนี้เป็นประสบการณ์นะครับของ แฟนคลับที่มาดูดวงกับผมนะครับเนี่ยสิ่งที่อาจารย์ทำนายเกิดขึ้นหลายเรื่องนะครับตรงมากคำแนะนำต่างๆจะนำไปทำตามขอบพระคุณค่ะคนนี้บอก เคยดูกับอาจารย์แล้วครั้งหนึ่งนะฮะเป็นจริงหมดเลยเลยกลับมาดูอีกรอบคนนี้บอกนี่ทายไปแล้ว อันนี้ไม่ได้ถามอะไรเลยนะทายแบบไม่ได้ถามคือทายไปก่อนอยากขออาจารย์ยืนยันว่า ลัคนานี้จริงไหมคือมันตรงมากเดือนมิถุนาจะไปอังกฤษค่ะสิบห้าวันและกำลังดูใจพ่อม่ายต่างชาติอยู่ค่ะ คือเวลาดูดวงเนี่ยเราจะเน้นสถิติในการทายเนี่ยคนนี้ได้คลิปไปบอกสิ่งที่อาจารย์ทำนายมันเกิดขึ้นหลายเรื่องตรงมาก คนนี้เนี่ย คุณหมอแม่นมากๆครับขอบคุณมากๆครับเนี่ยอันนี้ดูแบบคลิปเสียงก็มีนะดูแบบคุยสดก็มีชื่นชมการทำนายมากๆค่ะตรงมากคนนี้บอกเกิดอุบัติเหตุตรงตามคำพยากรณ์ในวันที่ยี่สิบหก เดือนนี้ประมาณนี้กำลังทำเรื่องกู้บ้านค่ะอาจารย์ตรงมากถามอีกนิดครับเหตุการณ์จะเรียงลำดับข้อเป็นข้อๆเลยไหมแต่ผมยอมรับว่าอาจารย์เหตุการณ์ที่ผ่านมาเป็นอย่างที่อาจารย์ทำนายไว้เลยครับสองเรื่องตำแหน่งผมได้มาแล้วเมื่อต้นปีแสดงว่าไม่มีแล้วใช่ไหมครับอาจารย์ทำนายแม่นมากครับขอบคุณอาจารย์อีกครั้งครับ ก็คือเราทายเป็นข้อๆประมาณยี่สิบห้าข้อถึงสามสิบข้อเป็นภาพรวมหนึ่งปีว่าจะเกิดอะไรบ้างภายในหนึ่งปีเป็นเรื่องเด่นๆนะครับดูเฉพาะเหตุการณ์บุญและกรรมที่จะเกิดขึ้นในปีนั้นนะครับแล้วจากนั้นเนี่ยก็ให้ถามเวลาดูดวงก็คือยังไม่ได้บอกข้อมูลอะไรบอกแค่วันเดือนปีเกิดเวลาเกิดคือใครอยากดูดวงเชิงสถิติเนี่ยนะครับมาดูกับผมถึงผมมาเป็นคนศึกษาโหราศาสตร์มาตั้งแต่อายุสิบสองนะครับแต่ก็มาจริงจังตอน เรียนจบมหาลัยแต่ก็ศึกษามา ยี่สิบกว่าปีแล้วนะครับแล้วก็ดูดวงมาเยอะแล้วเก็บสถิติต่างๆมามากมายนะครับสำหรับท่านใดบางคนเนี่ย คือ เป็นลูกศิษย์ผมเนี่ยนะครับคือเขาเขาแบบว่าอยากจะสร้างเงินด้วยตัวเองนะครับเขาก็อยู่กับสามีต่างชาติเนี่ยบางคนเนี่ยเขาก็มาเรียนคอร์สโหราศาสตร์คอร์สออนไลน์อย่างเงี้ยนะฮะบางคนเนี่ยเอาไปสร้างรายได้ได้หกเจ็ดหลักต่อเดือนเลยนะ สำหรับท่านใดสนใจอยากจะเรียนโหราศาสตร์คอร์สเนี่ยมันผมกลั่นกรองมาเอาเฉพาะที่ทำนายได้จริงที่ผมใช้มาแล้วก็เป็นประสบการณ์ก็กลั่นกรองทั้งบทกลอนนะทั้งองค์เกณฑ์ต่างๆนะฮะสิ่งที่จะทำให้เราพยากรณ์ดวงได้และพัฒนาต่อยอดได้คือลูกค้าต่างประเทศเนี่ย มีจำนวนมากผมมีมีทุกจังหวัดเลยนะแล้วก็เราไม่จำเป็นต้องสร้างตัวตนก็ได้เหมือนลูกศิษย์ผมคนหนึ่งอยู่ต่างประเทศเนี่ยเขาดูดวงให้ฝรั่งเพียงแค่คนเดียว ฝรั่งคนนั้นเขาไปบอกเอาดวงแฟนเขาญาติเขามาดูญาติเขาไปบอกเพื่อนเขาอีกคือผ่านไปสามเดือนเนี่ยรายได้เขาหกเจ็ดหลักต่อเดือนถ้าท่านใดสนใจคอร์สเงินล้านนะคอร์สโหราศาสตร์ประยุกต์สร้างเงินล้านด้วยองค์ความรู้การลงทุนสินทรัพย์แบบความรู้เนี่ยจะอยู่กับเราและผลิตเงินให้เราตลอดเวลานะครับอันนี้เป็นวิชาโหราศาสตร์นะท่านใดอยากจะเรียนนะนะครับตั้งแต่ไม่มีความรู้เลยเลือกเวลาเรียนเองได้เรียนได้ซ้ำตลอดชีวิตจนกว่า Facebook จะปิดนะนะครับวันนี้สวัสดีครับ